สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์แนวสอบเข้าม หนึ่ง นะครับ เขาบอกว่า อายุ เขาบอกว่าอายุเท่งต่ออายุโหน่ง เท่ากับเป็นอัตราส่วนสามต่อสองนะครับ แล้วก็อายุหม่ำต่ออายุเท่งเป็นอัตราส่วนสามต่อสองเหมือนกันครับ โจทย์เขาถามว่าอายุหม่ำต่ออายุเท่งต่ออายุโหน่งมีค่าเท่าไหร่นะครับ โจทย์แนวนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์แนวสอบเข้าม หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเขียนมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ โจทย์เขากำหนดมาครับว่าให้อายุเท่งต่ออายุโหน่งเป็นอัตราส่วนสามต่อสองนะครับ เป็นอัตราส่วนสามต่อสองถัดมาครับเป็นอายุหม่ำต่ออายุเท่งนะครับ อายุหม่ำต่ออายุเท่งนะครับ เป็นอัตราส่วนสามต่อสองเหมือนกันครับ ทีนี้ครับเขาให้หาว่าอายุของหม่ำต่อเท่งต่อโหน่งนะครับ เราเห็นสองอัตราส่วนนี้ไหมครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่มันลิงก์กันครับ อะไรที่มันลิงก์กันครับ เท่งใช่ไหมครับ สองอันนี้มันมีเท่งเหมือนกัน แสดงว่าตัวที่ลิงก์กันเนี่ยครับก็คือเท่งใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับเท่งมีสาม ตรงนี้เท่งก็มีสามครับ อ๋อ ขอโทษทีครับ ขอโทษนะครับ เท่ง เท่งตรงนี้มีสองครับ ตรงนี้เท่งมีสองครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราอยากให้มันกลายไปเป็นอัตราส่วนเดียวกันเนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยครับมีสามกับสองให้เราทำให้เหมือนกันครับ คอรนอของสามกับสองคือหกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ เราต้องแปลงอันนี้ให้เป็นหก แปลงอันนี้ให้เป็นหกครับ ทีนี้ครับสามคูณสองได้หก อันนี้สองก็ต้องคูณสองเหมือนกันครับ จะได้เป็นสี่ อันนี้ครับสองคูณสามได้หก สามอันนี้ก็ต้องคูณสามเหมือนกันครับ จะได้เป็นเก้านะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าอัตราส่วนของอายุเท่งต่ออายุโหน่งนะครับ แล้วก็ต่ออายุหม่ำเนี่ย นะครับ เป็นอัตราส่วนเท่งครับก็จะมีเลขอะไรครับเลขหก ต่ออายุโหน่งโหน่งก็จะมีสี่นะครับแล้วก็ต่ออายุหม่ำหม่ำก็จะมีเก้านะครับ เพราะฉะนั้นครับเท่งก็จะเป็นหกส่วนโหน่งจะมีสี่ส่วนและหม่ำก็จะเป็นเก้าส่วนนะครับ โจทย์เขาถามว่าให้หาอัตราส่วนของอายุหม่ำต่ออายุเท่งแล้วก็ต่ออายุโหน่งนะครับอ่ะ วิธีการเลยเนี่ยครับก็คือหม่ำมีเก้านะครับอ่ะเพราะฉะนั้น ขอสรุปตอบเลยนะครับ อายุหม่ำครับก็จะมีเก้า ต่ออายุเท่งครับเท่งก็จะมี หกนะครับแล้วก็ต่ออายุโหน่งโหน่งก็จะมีสี่นะครับอ่า จบแล้วครับข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเก้าต่อหกต่อสี่นะครับ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ